สวัสดีค่ะ พบกับ Marine Tarot กันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้นะคะเราจะมาเลือกไพ่กันค่ะ เกี่ยวกับบรรยากาศความรักความสัมพันธ์นะคะ ในช่วงเทศกาลวาเลนไทน์ปี 2564 นี้ค่ะ ก็คือวันที่ 14 กุมภาพันธ์นะคะ ปี 2564 ไพ่เรามีให้เลือกทั้งหมด 4 กองนะคะ ก็คือกองที่ 1 นะคะ กองที่ 2 กองที่ 3 แล้วก็กองที่ 4 นะคะ ค่ะ เดี๋ยวให้คุณลองหลับตานะคะ ทำสมาธิสักครู่นะคะ เมื่อคุณลืมตาขึ้นมาแล้วนะคะ แวบแรกนะคะ คุณรู้สึกว่าคุณสะดุดตาที่กองไหนก็เลือกกองนั้นค่ะ ค่ะ เมื่อเลือกได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำนายกันเลยนะคะ เริ่มจากกองที่ 1 ก่อนนะคะ ค่ะ กองที่ 1 นะคะ คุณได้ไพ่10ไม้เท้าค่ะ ไพ่9ดาบค่ะ แล้วก็ไพ่7ดาบนะคะ เกิดอะไรขึ้นนะคะ กับท่านที่เลือกกองที่ 1 นะคะ วาเลนไทน์นี้น่าจะเป็นบรรยากาศที่สดชื่นสำหรับคุณนะคะ แต่บรรยากาศช่วงนี้ไม่ค่อยดีเลยนะคะ บางสิ่งบางอย่างทำให้คุณเหนื่อยนะคะ คุณรู้สึกเหนื่อย แล้วก็คิดมากนะคะ กับความสัมพันธ์นี้ คุณรู้สึกว่า คนที่คุณคบอยู่นะคะ หรือว่าคนที่คุณคุยด้วยอะไรแบบเนี้ยนะคะ เขามีความลับ จะเรียกว่าอะไรอะแอบทำอะไรลับหลังคุณอะ เหมือนกับว่าทำอะไรที่คุณรู้สึกว่ามันไม่โอเคนะคะ แอบทำแล้วคุณรู้อะค่ะ คุณค่อนข้างกลุ้มใจกับพฤติกรรมของเขาเนาะ รู้สึกว่าตัวเองเป็นคนที่แบกความสัมพันธ์นี้นะคะ มันก็เลยรู้สึกเหนื่อยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเปิดไพ่เพิ่มนะคะ ว่าคุณรู้สึกว่าเขาทำอะไรนะคะ เรื่องที่คุณกังวลนะคะ คุณกังวลเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะคะ คุณกังวลเกี่ยวกับตัวเขานะคะ ว่าสิ่งที่เขาคุณได้ไพ่จัสติกเนาะ คือเหมือนกับว่ากังวลว่าเขาจะไม่ให้ความยุติธรรมนะคะ กับความรักของคุณนะคะ กลัวว่าเขาจะเหมือนว่าถ้าบางคนที่สถานะไม่ชัดเจนหรือว่าอะไรแบบเนี้ยหรือมีปัญหากันอยู่ กลัวว่าเขาไม่เลือกคุณนะคะ เนี่ยค่ะ มันเหมือนมีคนเข้ามาเพิ่มนะคะ เพราะว่ามีไพ่สามเหรียญนะคะ เหมือนว่าเป็นรักสามเศร้านะคะสำหรับท่านที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ คุณกลัวว่าเขาจะเลือกคนอื่นน่ะ มันก็เลยทำให้คุณพยายามมากกับความสัมพันธ์นี้นะคะ แล้วคุณก็เหนื่อยนะคะ กลัวว่าเขาไม่เลือกคุณก็เลยเหมือนคิดเยอะค่ะ ก็เลยเหนื่อยด้วยนะ เหมือนพยายามมากๆนะคะ แล้วเขาก็ดูทำอะไรที่แบบไม่ชัดเจนไม่เชิงว่าไม่ชัดเจนอะแอบทำอะบอกว่าจะไม่ทำก็ทำอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เดี๋ยวเรามาดูให้คำแนะนำกันดีกว่านะคะ คุณได้ไพ่ The World ค่ะ The World มันเป็นไพ่เหมือนกับว่าเป็นการเดินทางหรือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงนะคะ บางสิ่งบางอย่างนะคะ เป็นการเปิดโลกกว้างนะ ก็คือ ถ้าคุณรู้สึกว่าเหมือนกับว่าคุณ เอาตัวเองไปจดจ่อกับเรื่องนี้มากเกินไปนะคะ มันทำให้คุณไม่มีความสุขนะคะ ลองปล่อยมันไปนะคะ ลองเดินออกเดินทางหรือว่าช่วงนี้มันเดินทางไม่ได้เนาะก็ ถ้าเดินทางไม่ได้ก็เหมือนลอง เปลี่ยนแปลงโลกที่คุณมองอยู่นะคะ เปลี่ยนแปลงการใช้ชีวิต หรือว่าสังคมที่คุณพูดคุยอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าหากิจกรรมอะไรใหม่ๆทำที่มันจะไม่ทำให้คุณไปต้องไปนั่งกังวลอยู่แต่กับเรื่องของเขาว่า เขาจะเลือกเราไหมหรืออะไรแบบนี้เนาะ หรือว่าเขาจะมีคนอื่นหรือเปล่า หรือว่าการที่เขาคบกับคนอื่นเนี่ย ความสัมพันธ์ตรงนั้นไปถึงไหนแล้วอะไรแบบเนี้ย มันก็ทำให้คุณไม่มีความสุขนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ คุณลองหาอะไรใหม่ๆทำ เปลี่ยนแปลงจากสิ่งที่คุณเป็นอยู่นะคะ หรือว่า นำตัวเองก้าวออกมาจากจุดตรงนั้นนะคะ ไม่ได้หมายความว่าให้เลิกกันนะคะ ถ้าคุณยังไม่ได้พร้อมจะเลิก หมายความว่าก้าวออกมานะคะ ก้าวออกมาใช้ชีวิตแบบของตัวเอง ไม่ใช่เอาเขาเป็นศูนย์กลางจักรวาลของชีวิตคุณนะคะ ใช้ชีวิตให้มีความสุขนะคะสำหรับท่านที่เลือกกองที่1นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะสำหรับท่านที่เลือกกองที่2เป็นอย่างไรนะคะ คุณได้ไพ่ The Devil ค่ะ Strength ค่ะ โอ้ตามมาด้วย5ถ้วยนะคะ หนักอีกแล้วนะคะทำไมวาเลนไทน์นี้นะคะ กองที่2ก็ไม่แพ้กองที่1เลยนะคะ หนักหนาสาหัสเหมือนกันนะคะ อาจจะคนละแบบแต่ก็ค่อนข้างอึดอัดนะคะ คุณรู้สึกว่าเรื่องของเขากับคุณน่ะ มันไม่ได้ทำให้คุณมีความสุขเลยความสัมพันธ์นี้นะคะ เหมือนว่าบางคนกลับไปหวนคิดถึงอดีตด้วยซ้ำว่า เสียใจกับสิ่งที่คิดที่ตัดสินใจนะคะ หรือว่าเสียใจกับสิ่งที่ผ่านมาแล้วเรื่องราวต่างๆที่มันผ่านมาแต่คุณก็ยังรู้สึกว่า เหตุการณ์นี้มันไม่น่าเกิดขึ้นหรือว่า ได้ทำอะไรพลาดลงไปนะคะ ตอนนี้คุณอยู่อย่างเข้มแข็งนะคะ พยายามให้กำลังใจตัวเองมากๆ เพื่อจะยืนอยู่ในความสัมพันธ์นี้ให้ได้นะคะ ตอนนี้คุณไม่ค่อยรู้สึกว่าเขาทำให้คุณมีความสุขอะ มันค่อนข้างที่จะทุกข์นะคะ มันเหมือนมาเพื่อจะทำให้คุณมีความทุกข์นะคะ หรือว่าบางท่านอาจจะไปเจอรักซ้อนด้วยหรือเปล่านะคะ หรือเป็นรักต้องห้ามที่แบบเหมือนคุณจะเดินหน้าก็ไม่ได้ถอยหลังก็ไม่ได้ มันทำให้คุณไม่มีความสุข ได้แต่มาเสียใจว่าไม่น่าเดินเข้ามาในความสัมพันธ์นี้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่คำแนะนำกันนะคะ สำหรับท่านที่เลือกกองที่2คุณได้ไพ่ The Sun ค่ะ The Sun เป็นไพ่เด็กนะคะ แล้วก็เป็นชีวิตที่สดใสอะนะ ไพ่บอกว่าอยากให้คุณนะคะ ใช้ชีวิตที่ดีนะคะ ทำตัวเองให้มันสดใสนะคะ ถึงบรรยากาศความรักอาจจะไม่ได้เป็นใจนะคะ คุณลอง ให้เหมือนกับว่าตัวคุณน่ะให้กำลังใจตัวเองอยู่แล้ว แต่ทำเพิ่มอีกนิดนึงนะคะ ทำให้ตัวเองมีความสุขนะคะ ให้ ทำตัวเหมือนเด็กอะ บางทีคุณอาจจะไม่ต้อง เอาอะไรมาคิดให้มันมากมายนะคะ แต่ไม่ได้หมายความว่าจะส่งเสริมกับสำหรับคู่ที่ผิดศีลธรรมแล้วบอกว่าคุณไม่ต้องคิด คุณคิดแค่แบบเด็กๆ อันนั้นไม่ใช่นะคะ แต่หมายถึงว่าคุณมาใช้ชีวิตตัวเองให้สดใสนะคะ คุณอาจจะหาอะไรทำที่ทำให้คุณอาจจะกลับไปทำกิจกรรมเด็กๆ หรือบางคนอ่ะไม่ได้เล่นเกมมานานแล้วอะไรอย่างเงี้ย ลองไปทำดูเพื่อให้ตัวเองอ่ะผ่อนคลายนะคะ สดใสสดชื่นขึ้นนะคะ อย่างน้อยถึงบรรยากาศความรักมันอาจจะไม่ได้ดี แต่ว่าชีวิตคุณก็จะดีนะคะ จะมีความสุขถ้าคุณให้ความสำคัญกับตัวเองมากพอนะคะ ค่ะ จบคำทำนายสำหรับ กองที่2นะคะ แหมเดี๋ยวมาถึงกองที่3แล้วก็อยากให้กองนี้เป็นกองที่ดีมั่งเนาะ เพราะว่า2กองแรกคือค่อนข้างหนักนะคะ ค่ะ กองที่3นะคะ คุณได้ไพ่8ไม้เท้าค่ะ High Priestess ค่ะ แล้วก็ไพ่อัศวินถือดาบนะคะ อาจจะมีนะคะ บางสิ่งบางอย่างบางเรื่องอย่างบางเรื่องราวนะคะเข้ามาในชีวิตคุณแบบกระทันหัน ยังไม่ได้ตั้งตัวนะคะสำหรับท่านที่เลือกกองที่3ช่วงบรรยากาศ ช่วงนี้นะคะวาเลนไทน์เนี่ย เหมือนว่าตัวคุณได้พยายามนะคะพยายามต่อสู้อุปสรรคฝ่าฟันที่จะทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันก้าวหน้าพัฒนาให้มันอยู่ได้ แต่คุณก็รู้สึกว่า ความสัมพันธ์นี้เขาไม่ได้ให้ความสำคัญคุณมากพอไม่ชัดเจนพอนะคะบางคนไม่มีสถานะเลยด้วยซ้ำเนาะ ก็คือ แต่ว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่เข้ามาแบบกระทันหันเร่งด่วนนะคะ คุณอยากจะให้เป็นจริงอ่ะคุณอยากจะให้เป็นความรักที่ยั่งยืนแต่ดูเหมือนว่าตอนนี้นะคะ เขาก็ยังไม่ได้ให้สถานะคุณนะคะ ยังไม่คบกับคุณแบบจริงๆหรือว่ายังไม่ได้เลือกคุณอะไรแบบเนี้ยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่คำแนะนำนะคะ ค่ะ ไพ่คำแนะนำ คุณได้ไพ่ราชินีถือเหรียญนะคะ ความสัมพันธ์นี้อาจจะนิ่งนะคะบางครั้งนะคะคือเหมือนกับว่ามันมีไพ่ High Priestess ไพ่ใบนี้มานะคะใบนี้ส่วนใหญ่จะขอทายว่าเป็นรักซ้อนแล้วกันเนาะหรือว่าเป็นคนที่เขายังแอบไว้อยู่ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าเขายังไม่เปิดเผยไม่ชัดเจนกับคุณนะคะคุณก็ยังไม่จำเป็นที่จะต้องพยายามนะคะไม่ต้องพยายามไม่ต้องเหนื่อยนะคะไม่ต้องเหนื่อยแบบนี้นะแบบ คุณไม่ต้องเหนื่อยแบบเนี้ยแบบที่เห็นไหมคะ ขี่ม้าฝ่าพายุเนาะสู้ทุกสิ่งอย่างเพื่อให้แบบความสัมพันธ์ก้าวหน้านะคะแต่กลับว่าก็ยังไม่ได้สถานะนะคะ เหนื่อยเกินไปนะคะก็หยุดพักบ้างค่อยๆมองความสัมพันธ์นะคะ ถ้าไปต่อได้ความพยายามก็จะเป็นของคุณทั้งคู่ไม่ใช่แค่คุณคนเดียวนะคะ แต่ว่าถ้าไปไม่ได้นะคะคุณลองหยุดดูก่อนนะคะอย่าเพิ่งรีบร้อนนะคะ เพราะว่าอีกฝ่ายเขาอาจจะไม่ได้รีบกับคุณเนาะเขาอาจจะไม่ได้รีบแล้วมันจะทำให้คุณเหนื่อยมากๆเหนื่อยคนเดียวนะคะ ค่ะจบคำทำนายสำหรับไพ่กองที่3นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อสำหรับไพ่กองที่4นะคะใครที่เลือกกองที่4นะคะ คุณได้ไพ่6ไม้เท้าค่ะ4ถ้วยนะคะ แล้วก็4เหรียญ กองนี้น่าจะเป็น คนที่คบกันอยู่แล้วแบบความสัมพันธ์ที่ผ่านมาก็น่าจะค่อนข้างดีนะคะอาจจะเพิ่งตกลงเป็นแฟนกันหรือว่าเป็นแฟนกันมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะคะ แต่ว่าก็คือเหมือนกับว่า คุณค่อนข้างที่จะไปกันได้ดีนะคะ เหมือนกับว่าที่ผ่านมาอาจจะมีอุปสรรคอะไรเข้ามาแต่คุณต่อสู้ผ่านมาแล้วแหละนะ แต่ทำไมคุณกลับมีเรื่องให้เบื่อนะคะ ท่านที่เลือกกองที่4ตอนนี้รู้สึกเบื่อคู่ของคุณนะคะ บางทีเขามาเอาใจอะไรเงี้ย คุณกลับไม่สนใจนะคะ เหมือนคุณเบื่อเบื่ออะไรเงี้ย แล้วก็มีอาการหึงหวงกันด้วยนะคะ ไม่คุณก็เขาแหละ ช่วงเนี้ยหึงเป็นพิเศษนะคะ วาเลนไทน์นี้เนาะ เบื่อก็เบื่อหึงก็หึง หรือว่าเป็นเพราะเขาหึงหวงคุณมากไปหรือเปล่า มันทำให้เกิดการเบื่อหน่ายนะคะ อาจจะสลับกันได้ อาจจะเป็นตัวคุณหึงเยอะทำให้เกิดความเบื่ออะไรอย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกันนะคะ แต่จริงๆบรรยากาศของคุณน่ะมันน่าจะดีนะ ถ้าตัดเรื่องนี้ออกไปได้นะคะ เดี๋ยวมาดูไพ่คำแนะนำกันนะคะ ค่ะ ไพ่คำแนะนำนะคะ คุณได้ไพ่7ดาบค่ะ สอดคล้องกันนะคะ กับความหึงหวงเบื่อหน่าย ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่แอบทำอะไรเงี้ย ทำอะไรลับหลัง ก็จะขอแนะนำนะคะ ตามไพ่ว่า ทำอะไรก็เปิดเผยนะคะ เปิดเผยกัน อย่าไปแอบทำอะไรเงี้ย บางครั้งสิ่งที่คุณทำอาจจะไม่ใช่การนอกใจอะไรเงี้ยหรอกค่ะ แต่ว่ามันทำให้อีกฝ่ายนึงน่ะคิดไปได้เนาะ ว่า ทำไมถึงไม่บอก ทำไมถึงไปแอบทำ มันมีอะไรมากกว่านี้หรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะคะ ก็คือทำอะไรให้ชัดเจนนะคะ ไพ่บอกว่าให้คุณ ทำอะไรให้ชัดเจนให้ตรงนะคะ ตรงไปตรงมานะคะ ค่ะ จบคำทำนายแล้วนะคะ สำหรับเกี่ยวกับบรรยากาศความรักความสัมพันธ์ช่วงเทศกาลวาเลนไทน์นะคะ สำหรับท่านไหนที่ เลือกกอง ไพ่แล้วแบบคำทำนายไม่ค่อยดีอะไรอย่างนี้นะคะ คุณไม่ต้องไปคิดมากนะคะ ถ้าความสัมพันธ์ของคุณไม่ได้มีปัญหาอะไรเงี้ยนะคะ ก็ขอให้เลือกกันแบบสนุกสนุกนะคะ เลือกเพื่อความบันเทิง หรือว่าถ้าคำแนะนำของไพ่พอจะมีประโยชน์กับคุณ คุณก็เอาไปปรับใช้กับชีวิตของคุณได้นะคะ แต่ถ้าคุณฟังแล้วจิตตกนะคะ ก็ขอให้คุณปล่อยผ่านเรื่องนี้ไปถือซะว่าคุณไม่ได้เข้ามาดูนะคะ ไม่ต้องเอาไปคิดจริงจังนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ Marine Tarot ด้วย เดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปต่อๆไปนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ